โอ้โหดูทางเธอ เธอดูทางดิเธอดู ยี่นี่ไม่ใช่ทางนี่มันไปทางไปนรกปะเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โห
ทางแบบว่า
ทางอย่างเหี้ย
โอ้ยสุดอะ
แต่ทางเข้าสวนเรายังดีกว่าอีก
นี่มันทางบนดวงจันทร์หรอ
โอ้โหแต่วิวสวยนะ โอ้โห
ขึ้นไปบอก
นั่งรถก็ทำให้เหนื่อยได้เอาดิ
โอ้ย อื้อหือ โอ้ดูทาง
อะไรหลอกเมียมากินหมูกระทะ
ใครจะมาบอกเลยว่า ต้องมานะครับต้องมา
โดนหลอกมากินหมูกระทะ
มีหมูกระทะแล้ว ใครอาจจะเห็นว่าผมแกล้ง
ได้เลยนะ
ต่อครับ ดูทาง
เป็นบ้านไม่มีเลย